สวัสดีค่ะเจ๊เกียว ispeedTV นะคะ วันนี้เกียวพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโหมดบางโหมดที่น่าใช้มากๆสำหรับคนชอบแคมปิ้งตามไปดูกันค่ะ
ค่ะและสำหรับในท่านที่เคยสอบถามกันว่าถ้าเกิดซื้อ Atto นะฮะตัว ATTO 3 เนี่ยไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดนะและอยากจะนอนนะนอนในรถนะฮะสวีวีวีกันอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการนอนในรถแล้วก็เปิดแอร์นอนแล้วก็ปิดกระจกแบบนะ สบายๆทำแบบนั้นได้ไหมเกียวมีคำตอบมาให้ค่ะสำหรับในตัว BYD ATTO 3 เนี่ยคุณสามารถทำได้แบบนี้ค่ะคือเหยียบเบรกนะตอนนี้ตัวรถ ดับอยู่นะ ตอนนี้เราเหยียบเบรกนะคะแล้วก็กดสตาร์ทค่ะปึ๊บ พอเรากดสตาร์ทเสร็จแล้วตัวรถเนี่ยเขาก็จะทำงานตามปกติแล้วถ้าเกิดคุณเนี่ยต้องการเนี่ยที่จะ ปรับ นะ นอนในรถจะปรับเปลี่ยนเป็นโหมด outdoor นะคะ คุณสามารถกดได้ที่บริเวณปุ่มนี้ค่ะ กดปุ่มนี้นะกับปุ่มนี้คู่กันนะคะ ค้างไว้โดยประมาณ 10 วิค่ะ และมองไปที่จอกลางนะคะ ดูนะ มองไปที่จอกลางนะจอกลางเขาจะขึ้น สัญลักษณ์เดี๋ยวดูนะคะ กด 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขึ้นแล้วนะคะ เขาบอกว่าอะไร
Vehicle has entered static outdoor display mode.
ตอนนี้เนี่ยเราเปิดโหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยสำหรับท่านที่อยากจะเปิดแอร์นอนสบายๆนะตอนนี้เนี่ยตัวรถของคุณนะจะไม่สามารถขับหรือเคลื่อนไปได้นะคะ และสังเกตได้ที่ตรงหน้าจอค่ะ ถ้าปกตินะตัวรถเนี่ยจะมีตัวโชว์ขึ้นมาว่าเป็นคำว่าโอเคนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยคุณไม่สามารถขับได้แล้วนะ ตัวโอเคมันหายไปแล้ว ก็คือคุณต้องจอดนอนนะคะ และสำหรับเนี่ยท่านที่ต้องการที่จะปิด ตัวระบบนี้ก็ได้ง่ายๆ cancel ได้ง่าย นั่นก็คือค่ะ กดปุ่มเดิม ปุ่มนี้กับปุ่มนี้ กดค้างไว้จึ๊ก จนกว่ารถจะดับนะคะนั่นก็คือเท่ากับการปิดระบบค่ะ ดู นับพร้อมกัน กดจึ๊ก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รถดับเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดระบบเรียบร้อยค่ะ